อยากรู้เห็นอรรถเห็นธรรมให้นั่งฟากใจข้ามเวทนา ไอ้เราก็อยากเห็นอรรถเห็นธรรมใช่ไหมล่ะก็นึกว่านั่นก็คือมรรคผลคืออรหัตผล เราก็โสสุดเหมือนกันนะบางทีพูดให้ลูกฟังที่กุฏิหลังนั้นที่บ้านโนนตุนนั่นนะ โอ้มันใช่นั่งธรรมดาลูกพ่อเนี่ย ซัดตั้งแต่นั้นทำวัด เย็นเรียบร้อยแล้วก็ซัดกันไปเลยนะ นั่งแบบเอาชีวิตแลกกันเลยจนถึงสว่างนั่นนะ จนร่างระเบิดรวมชนิดที่บอกว่า เหมือนกับตายไปเลยไม่ใช่รวมแบบธรรมดา เห็นลมหายใจครั้งสุดท้ายก็ดับไปเลยตัวลูกก็หายไปเกลี้ยงเลย เป็นคนละแบบ นี่คนละแบบ ช่วงที่ดับทั้งโลกก็แบบหนึ่งนะช่วงที่นั่งคำเวทนาก็แบบคนละแบบ แต่ไม่เกิดปัญญาเหมือนครูบาอาจารย์นี่มีแต่สติรู้เต็มที่ขณะที่มันรวม และขณะที่ร่างระเบิด รู้ว่าจะตายก็รู้ก็สละทิ้งพรวดไปเลย คือรู้ปัญญาไม่เกิดสำหรับหลวงปู่นะ เมื่อถอนขึ้นมาก็ปั๊บ เห็นลม เข้าออก ที่ลมที่รูจมูก สีใสเหมือนกับแก้ว ที่ใสสะอาดนี่นะลูกเข้าออกวิวัดวิเริ่ม เห็นแต่ลมจับลม เห็นแต่ลมจากนั้นก็เริ่มที่จะรู้สึก แต่ยังไม่มีตัวมีตน จนเกิด สภาวะอีกสภาวะหนึ่งที่มันว่างไปเลย จนเกิด มีดินอิฐหิน หรือว่าอิฐแดงก่อขึ้นเป็นฐานเป็นร่างขึ้นมาเป็นร่างขึ้นมาเริ่มที่จะหนักเริ่มที่รู้ว่าจะมีตัวมีตนขึ้นมานั่น เริ่มที่จะเป็นหญิงเป็นชายเริ่มนั่นเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามา จนเป็นรูปเป็นร่างเห็น ธาตุดินโดยถ่ายเดียว มันคือเป็นหินเนี่ยเหมือนกับดินนั่นนี่แหละเหมือนกับไป ดิน อิฐเรานี่แหละอิฐแดงเรานี่แหละนะก่อขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บเป็นรูปเป็นร่างเลยนะ เป็นฐานนั่งก่อนแล้วก็เป็นตัวขึ้นมาแล้วก็เป็นแขนเป็นแขนแล้วก็เป็นคอเป็นหัวขึ้นมา แต่ไม่มีในรูปร่างเป็นเพียงรูปร่างอย่างนั้นเฉยๆ แล้วก็ค่อยถอนออกมาถอนออกมาพวกหนังพวกอะไรค่อยไปเคลือบเข้าไป รู้ว่าเป็นเราเป็นเขาและยังไม่ตายนั่น เพราะก็เป็นอย่างนั้น อัศจรรย์ไง แต่ว่าก็ต้องเดินรูปเดี่ยงรูปเดี่ยงคือขา ชักเอ็นชักไปตั้งสัปดาห์หนึ่งค่อย ทุลักทุเลไปอีกสัปดาห์ที่สองค่อยปกติ โน่นลูกนั่น แต่ก็ไม่ได้ปีบังบนนะลูกนะก็เป็นปกตินะแต่สตินี้มากที่สุดเลย นี่เรียกว่าฐานของจิตเกิดแล้วนั่นคำว่าเสื่อมอีกนี่โอ้ยากตอนนี้นะเสื่อมก็เข้าตรงฐานปั๊บนั่นเวทนาอะไรเกิดขึ้นก็นั่งข้ามเวทนา เวทนาแบบไหนเวทนาที่รับด้วยความรู้สึกในคิดนี่จะจุดนี้นี่ถ้าเกิดความรักกับใครนั่งข้ามเวทนาเลยนั่งสลายตายนะ ถ้าเกิดความโกรธขึ้นก็นั่งข้ามเวทนานั่งสลายตายคือรู้จุดมันนี่ นั่นเกิดความเขาเรียกว่าท้อแท้อ่อนแอเกิดขึ้นก็นั่งข้ามเวทนาสลายตาย อุปนิสัยตัวนี้จึงเกิดนั่นความท้าทายจึงเกิดเกิดความกลัวสุดขีดสลายตายนั่นเริ่มนั่นนะลูกนั่นนี่คือฐานของจิตเลย มารู้ภายหลังอ๋อ ที่แท้ต้องเอาตัวโสสุโสเป็นโสตายนี้เองมาสอนจิตสอนใจของตัวเอง ต้องนั่งให้มันตายไปข้างหนึ่ง ไม่งั้น ความขี้ขลาดตาขาวก็จะเกิดเมื่อความขี้ขลาดตาขาวเกิด การทำจิตภาวนาไม่ไปไม่ถึงไหนนะลูกนะการรวมก็แค่ประเดี๋ยวประดาว ไม่สามารถเป็นปึกแผ่นแน่นหนาของใจได้เลย ที่เรียกว่า กรรมฐานตัวนี้คือที่ตั้งของจิตที่มั่นคงไม่เกิดพูดง่ายๆนี่ กรรมฐานนี่คือฐานของจิต การงานที่ได้กระทำแล้วมันเกิดแล้วสมบูรณ์แล้วมันก็ไม่เสื่อม สติมันจะมีเต็มที่เลยนะทุกคนไม่เหมือนที่ว่าจิตรวมเป็นลงทีที่จิตธรรมดานะ คนละแบบเลยนะ ก็นึกว่าฟากตายแล้วตั้งแต่ต้นว่าต้นนั้นนั่นเป็นฆราวาสว่าเลือดประเสริฐนั่น ฟากตายแล้วตั้งแต่ที่ สละตายตั้งแต่เดินออกจากกุฏิ ที่บ้านเหล่านาดีนั่นที่เป็นพระขาว ก็นึกว่าฟากตายก็ สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ไม่สะทกสะท้านใดๆแต่ตัวนี้หนักน่าสกันกว่าอีกไง ยังไม่ได้ถึงตัวนั้นไอ้ตัวนั้นมันถึงเวทนามันเกิดขึ้นเองโดยไม่มีเจตนานะเจตนาเกิดเวทนาเกิดขึ้นเองโดยไม่มีเจตนาอันนี้มันเจตนาสละตายเลยมันคนละแบบตอนนี้ นั่นมันก็เลยคนละแบบนี่แหละครั้งที่สามก็เลยฟากไปเลย ที่บ้านโนนตุนที่กุฏิหลังนั้น ฟากไปเลยตัวนี้ฟากไปเลย แล้วก็ไม่มีคำว่าที่จะตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากอีก ไม่มีในความรู้สึกคือไม่มีคำว่าเสื่อม นั่น แม้ไปอยู่ภูเมืองนะ อันนั้นมันสิ้นสุดสัญญาเฉยๆนะ แต่คิดว่าตัวเองเสื่อมมันไม่ใช่ จึงตัดสินใจสละตายนะเพราะเราเคยสละตายหลายครั้งไงในการเข้าสมาธินี่แต่เข้าสมาธิไม่เหมือนหมู่ไงเข้าสมาธิเพื่อสละตายไง นั่นแหละอยู่ที่ภูเมืองนะก็เหมือนกันที่พ่อได้เคยเล่าให้ลูกให้หลานฟังตลอดนั่นนี่สละตาย พอสละตายแล้วนั่นแหละก็ธรรมะก็เกิดทุกครั้งเลย ทุกครั้งไม่มีคำว่าที่บอกว่าพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ในการที่สละตายสละตายนี่ งั้นธรรมะที่ฟากใจตัวนั้นจึงสอนลูกสอนหลานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เลย ไม่มีคำว่าสะทกสะท้านกับใคร ก็ฟากใจตัวนั้นแหละ นั่นเป็นธรรมที่เลิศที่ประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าทรงได้ปฏิบัติมานั่นตั้งแต่ทำเพียรทุกขกิริยา ต้องฟากใจตัวนั้นจึงจะมีปัญญาถ้าไม่ฟากใจก่อนก็ไม่มีปัญญานั่น หาปัญญาไม่ได้ถ้าไม่ฟากใจ สติกำลังปัญญาไม่เกิด อย่างนั้นเวลาที่หลวงปู่เทศหลวงปู่จึงไม่ได้เอาของใครออกมา ยกเว้นยกมรรคปฏิปทาของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ครูผู้เลิศผู้ประเสริฐที่เราเคารพเท่านั้นออกมา นั้นก็เอาของเราออกมานี่เขาเราทำมาอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในธรรมในอยู่ในสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น การที่จะเข้าถึงมรรคเข้าถึงผลมันก็เดินตามทางเดียวกันก็ใช่แต่การรู้การเห็นแตกต่างกัน เดินตามทางเดียวก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเธอจะเดินออกจากนี้ไม่ได้การตรัสรู้ก็ต้องตรัสรู้ตรงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ตรัสรู้ที่เดียวจะตรัสรู้ที่อื่นไม่ได้ แต่ว่าทางที่จะเดินนี่ ก้าวสั้นก้าวยาวช้าเร็ว มองซ้ายแลขวาผิดแตกต่างกัน สายตาไวและสายตาไม่ไวแตกต่างกัน ก็เหมือนมีพระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล ท่านไปทำจิตภาวนาอยู่ในถ้ำตั้ง 20-30 ปีไม่เคยมองดูข้างบนถ้ำเลย หมู่คณะก็ไปเยี่ยม ก็เลยบอกว่าโอ้ถ้ำที่ท่านอาศัยอยู่นี่งามมากนะข้างบนนุ่ม แปลก มีการ หยดของน้ำ มีการ สลับซับซ้อนของหินสว่างไสวด้วยหินที่เป็นเพชรเป็นอะไรก็ว่ากันไป ท่านก็เฉย ท่านตอบท่านก็ตอบแบบปกติ ผมมาอยู่ 20-30 ปีผมยังไม่รู้เลยว่าถ้ำเป็นยังไง นั่น อุปนิสัยแต่ละรูปแตกต่างกันมากนะลูกนะ ไม่ได้ดูโน่นไม่ได้ดูนี่ ดูที่ไหนดูที่ถ้ำเดี๋ยวคือถ้ำใจตัวนั้น ถ้ำใจตัวนั้นสมควรที่จะดู พลาดไม่ได้อยู่ถ้ำหมายถึงอยู่ในถ้ำในภูอยู่ในกุฏิวิหารนี่บิณฑบาตถ้ำใจตัวนั้นถ้ำกายตัวนี้ห่างไม่ได้ ถ้าห่างถ้ำกายถ้ำใจหุ้ยลานทั้งลานพังหมดนะลูกนะ นี่พ่อไม่เคยห่างนะ สอนลูกตลอดนะ ไม่จะพูดหยอกลูกที่ลูกค้าเล่น ก็ตลอดในการสอนลูกด้วยเหตุด้วยผล พอสอนปั๊บก็เข้าปั๊บเดินปกติ การให้กำลังใจผู้ที่ใส่บาตร มันก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ พอเขาไม่เคารพจริงๆเขาไม่มาใส่บาตร เราจะนิ่งเฉยไม่พูดเลย กำลังใจของลูกเขาไม่มี สิ่งพูดหยอกบ้าง หรือบางสิ่งบางอย่างถามไถ่กันบ้างเขาจะได้มีกำลังใจว่า สิ่งที่เขาได้กระทำนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยบุญกุศลก็ธรรมดาผู้มีกิเลสเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าเดินดุมดุมดุมไม่พูดไม่จา เพราะว่าเขายังไม่รู้เรื่องพระสัทธรรม ไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่รู้เรื่อง อากัปกิริยาของพระต้องค่อยบอกค่อยสอนนะลูกนะ อย่างนั้นจะบอกว่าสงเคราะห์โลกสอนโลกได้ยังไง นั่น ทำไม สงเคราะห์โลกเลยถ้าไม่ออกสงเคราะห์โลกก็เหมือนอาจารย์สุชาติพูดหนึ่งไม่มีสองตัวนั้นก็ใช่ลูกนั่น ไม่พูดพวกก็ด่าก็มาทำไม อีนั่นอีเนี่ยว่ากันไปนั่น อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าท่านไม่อยากให้ใครมายุ่งกับองค์ท่าน อย่าทำตัว ให้คนศรัทธานะน้อย คนสอนพ่อเนี่ย ต้องทำตัวให้เขาเกลียดชัง ให้เขาว่าเราบ้าเราบ้อง คนจะไม่มายุ่งกับเรา เราจะได้อยู่อย่างสบาย ตั้งใจภาวนา ให้ทรงมรรคทรงผลได้อย่างรวดเร็ว อันนั้นเป็นอุปนิสัยของท่าน เราจะทำบ้องบ้องบ้องไม่ได้เพราะเราเป็นนิสัยผู้ดีมา ตัวนี้มันไม่สามารถ ที่จะออกจากสันดานตัวนี้ได้นี่ขอลูกเข้าใจนะ ที่ว่า นิสัยวาสนาบารมีนั่นแหละมันยังมีเชื้อตัวหนึ่งที่มันฝังลึกอยู่ตัวนี้ที่พ่อบอกว่ามันละไม่ได้นั่นแหละที่หลวงปู่บอกว่ามันละไม่ได้แต่อย่างอื่นมันละได้ ใช่ไหมล่ะอุปนิสัยวาสนาบารมีอย่างอื่นละได้แต่ว่ามันฝังลึกอยู่ตอนนี้มันละไม่ได้ มีมันก็ไม่มากแต่มันเป็นอุปนิสัยที่ฝังลึกแค่นั้น มีเราทำไม่ได้ดิไหมนะเราจะบ้อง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 ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ทำกิริยาท่าทางอย่างแบบไอ้กุ้ยเราก็ทำไม่เป็น นั่นนิสัยเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่หลายภพหลายชาตินะว่าอย่างนี้แหละ มันถึงถูกกันลูกนั่นมันก่อภพก่อชาติมาหลายภพหลายชาติไม่ใช่ว่าตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่เกิดนี่ก็เพียงปัจจุบันไม่กี่ปีนี่ยังไม่ถึง100 ปี อันนี้อบรมนิสัยมาแล้วหลาย พุทธันดรถ้าจะพูดถึงนั่น ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเพื่อปฏิบัติ มันต้องมีอุปนิสัย ตัวนี้ส่งผลมาตลอดมันจึงทำไม่ได้ในทางที่เลวๆมันจะทำได้ในทางที่ดีนั่นพอพูดให้ฟังหลายครั้งถ้าอยากให้หลวงปู่ทำเร็วเหมือนกับหมู่กับคณะเหมือนครูบาอาจารย์ให้หลวงปู่ตายที่ดีกว่า ฝังลึกเลยนะลูกนี่เราเรียกว่ามันฝังลึกด้วยคุณงามความดี จะว่าฝังลึกด้วยความศรัทธาก็ไม่ถูกฝังลึกด้วยคุณงามความดีที่สั่งสมอบรมบารมีมา หลายภพหลายชาติหลายอสงไขยหลายพุทธันดรนะ หลายกับหลายกันนั่น มันฝังลึกเลยมันถอนไม่ขึ้นหรอกลูกนั่น ไม่งั้นมันไม่ถึงขนาดนี้หรอก แต่จะให้เราไปโกหกหลอกลวงคนนั้นคนนี้พูด เล่นพูดหัวแล้วพูดเพื่อหาเงินหาทองหรือพูดไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ไม่ใช่พระสัทธรรมไม่ใช่ความจริงเราพูดไม่ได้ นั่นที่พ่อพูดได้ว่าให้เราตายที่ดีกว่าที่เราจะทำชั่วเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์นั่น ก็เรื่องนี้เลย ชาตินี้คือดีสุดเลยดีจนถึงวัน แผ่นดินกบหน้า คือถึงวันตายนั่นแหละนั่น จะให้เราเชื่อเหมือนหมู่เหมือนคณะไม่มีทาง คำไหนคำนั้นหนึ่งไม่มีสองนั่น มันมีความสุขมันฝังลึกขนาดนั้นนี่ขอลูกเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าเล่นเล่นหัวหัว อ้าวถ้าเล่นมาเล่นหัวแล้วบวชมันทำไม ความเสื่อมก็รู้ว่าเสื่อมด้วยเหตุใดนั่นความเจริญก็รู้ว่ามันเจริญด้วยเหตุใด เพราะทำใจตัวนี้คือใจตัวนี้กายตัวนี้เราไม่เคยห่างด้วยสติตัวนั้น สติเราแนบอยู่ตลอดแนบอยู่ตลอดมันเสื่อมด้วยเหตุอันใดนั่นมันเจริญด้วยเหตุอันใด ความเสื่อมก็คืออาจารย์นั่นความเสื่อมของจิตความเจริญของจิตก็คืออาจารย์ เราจะไม่เสื่อมอีกตลอดอนันตกาลนั่นเมื่อฟากตายที่ภูเมืองนะนั่นแหละเราจะไม่เสื่อมอีกตลอดอนันตกาล ตอนนี้เสื่อมไม่ได้ถ้าเสื่อมขอตายไปเลย เด็ดขาดขนาดนั้น ตั้งแต่ที่ตะลุมบอลกันนะจ้ากันที่ภูเมืองนะ ทั้งที่ลูกลองนึกดูนะตั้งแต่ต้นว่าต้นนั้นก็ดับไปแล้ว มันไม่น่าจะเสื่อมขนาดนั้น นั่นพอมาเป็นพระขาวก็ ฟากตายแล้วนั่นอยู่ที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี พอบรรพชามาก็ฟากตายแล้วที่กุฏิหลังนั้นที่บ้านโนนตุน ป่านนั้น มันก็ยังเสื่อม เสื่อมแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นอันที่จริงเขาไม่เสื่อมหรอกแต่เรานี่ถ้ามันเขาเรียกว่าสติเผลอนิดนึงเราคิดว่าเราเสื่อมเฉยๆเมื่อศึกษาหาความรู้ภายหลังอันที่แท้มันสิ้นสุดสัญญาคือความทรงจำเก่าไม่มี ลูกเข้าใจไหม ความทรงจำเก่าไม่มีนี่ความทรงจำเก่าไม่มีเลยเรียกว่าสิ้นสุดสัญญาในภาคปฏิบัตินะ อาจจะไม่มีในภาคปฏิบัติหรือภาคปริยัติหรือเราว่าอาจจะศึกษาไม่ถึงก็ยกไว้ในก้อนกระหม่อมนั้น มันสิ้นสุดไปเลย มันไม่มีสัญญาเดิมๆจำได้หมายรู้ว่ามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีวงศาคณาญาติหรือว่าแม้แต่พุทโธมันยังจำไม่ได้ ถ้าจะพูดถึงตามภาษาภาคปฏิบัติจริงๆก็เรียกว่าจิตรวมลงในปัจจุบันตลอด รวมอย่างละเอียดจนไม่มีคำบริกรรม นี่คือภาคปฏิบัตินะลูกนะรวมอย่างละเอียดจนไม่มีคำบริกรรมแต่ ยังไม่ถึงถีติจิตที่ตัดไปเลยเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่น คือตัดไปเลยตอนนั้นเหลือแต่ธาตุรู้ ธาตุรู้ก็วิญญาณใช่ไหม ธาตุรู้ก็จิตใช่ไหมก็แล้วแต่จะเรียกตามสมมุตินะ แต่พูดถึงว่ามันต้องตัดตัวนี้ไปเพราะวิญญาณก็ไม่รับรู้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีตอนนั้นคือไม่รับรู้ตัดขาดไปหมดก็จะเรียกว่าวิญญาณมันก็ไม่ถูกนะ ก็ต้องเรียกว่าผู้รู้โดดเด่น อันนี้คือถีติจิตจิตเดิมก็มันก็พูดได้ เห็นบอกว่าธาตุรู้ก็วิญญาณมันก็ใช่แต่รู้ตามตาหูจมูกลิ้นกายใจไงมันรู้คนละแบบอันนี้ธาตุรู้ตัวนี้ก็คือถีติจิตนั่นเอง รวมขนาดนั้น มันจะเหลืออยู่อย่างนี้ เวลามันถอนออกมามันก็อยู่ตัวรู้แต่ตัวรู้ตัวนี้ มันไม่มีตัววิญญาณส่งผลนั่นสิออกรู้ตามหูตา มันไม่รู้เลยนะมันเฉยเลยมันไม่รู้ตามสัญญาเก่าๆมันเฉยมันไม่สนใจนี่ เราก็ไม่รู้นี่เราก็ไม่เคยเห็นนี่ใช่ไหมล่ะเราก็งงจี นี่เราก็คนที่มีครูมีบา แม้มีครูมีบาถ้าไม่เคยผ่านมันก็เท่าเก่ามันนะลูกนะแม้องค์ท่านจะเป็นพระอรหันต์เมื่อไม่เคยผ่านก็เท่าเก่าคือจะไม่รู้ตัวนี้ นี่พูดให้ลูกฟังอย่างถึงใจเลยนะนี่คือภาคปฏิบัตินะ มันต้องรู้เองเห็นเองแล้วหาทางออกเอง สันทิฏฐิโกไงเองสันทิฏฐิโกรู้เองเห็นเอง นั่นเมื่อรู้เองเห็นเองมันก็ไม่จับกันการเวลานะลูกมันจะรู้ทุกการเวลาของมันการในเวลาไหนที่มันสมควรรู้มันก็รู้ นั่นแหละตอนนี้ต้องหาทางออกเป็นปัจจตังแล้ว หาทางออกรู้ตัวนี้เห็นรู้เองเห็นเองแล้วเป็นปัจจตังแล้ว รู้ได้เฉพาะตนเมื่อรู้ได้เฉพาะตน ทำยังไงหาทางออกหาทางออกเฉพาะตนในการที่รู้ได้เฉพาะตน หาทางออกแบบไหน นั่นแหละหนึ่งสละตายสองสละตายสามสละตายมาแล้ว นั่นแหละที่ภูเมืองนะจึงชนิดที่คลานขี้คลานเยี่ยวในการสละตาย จึงได้ทราบว่าสิ่งนี้มันคืออะไรจิตจึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทารวมกันเป็นจิตที่กลาง เนี่ยยี่ที่ภูเมืองนะ แล้วมีความรู้สึกขึ้นในขณะทันทีไม่สงสัย พร้อมกับมีความรู้สึกในขณะนั้นทันทีว่าไม่เสื่อมอีกนะ รู้แล้วการเสื่อมเป็นยังไง รู้แล้วว่าการเจริญเป็นยังไง นั่นที่พ่อพูดเสมอว่าตราบใดถ้ายังไม่ถึงมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีของจิตการเสื่อมของจิตย่อมมี การเอ็นเอียงของจิตย่อมมี การเชื่อคนย่อมที่จะมีตลอดตลอด ไม่วางกลางไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเลย ต้องสละเป็นสละตายถึงขั้นระดับนั้นลูกจึงจะสามารถรู้เห็นจิตอย่างสมบูรณ์ได้ นี้พูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกเลยนะ อย่างนั้นจะกล้าท้าหรือว่าถ้า ไม่ถึงอาจถึงธรรมชั้นสูงไม่ต้องมาสอนไง อันนี้ผ่านมาอย่างสุดๆแล้วแบบที่ว่าโสตุโสเป็นโสตาย นั่งข้ามเวทนาเป็นยังไงเราสละเป็นสละตายมาแล้ว จิตมันปั่นป่วนเป็นยังไงสละเป็นสละตายมาแล้วถึงกล้าตัดสินใจอย่างองอาจเดินฝ่าฝูงช้างที่ ภูหลวงนั่น ลูกเรานึกตึกตองดูสิ เมื่อมันเป็นมาอย่างจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ได้แค่สิ่งใดนั่นตายวัดเอาเครื่องเอาตัวตายเป็นตัววัดนั่นแหละ ตายรู้ตัวว่าเกิดก็จะภาวนาละกิเลสที่นั่นนั่น คือไม่คิดที่จะกลับมาในโลกมนุษย์อีกไงและไม่คิดที่จะไป เขาเรียกว่าภพใดภูมิไหน ยกเว้นเมืองปณิพพานอรหันต์โดยถ่ายเดียว กล้าไหมนะ ถ้ากล้ามันก็ได้ ถ้าไม่กล้ามีแต่คำพูดมันก็ไม่ได้ มันต้องกล้าต้องอาจต้องหาญจริงๆจึงจะสามารถสยบเปรตสยบผีในใจของตัวเองได้ เมื่อมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกใช่ไหมล่ะ ถ้าบารมีสั่งสมอารมณ์บุญบารมีมาไม่ถึงมันก็ไม่สามารถไปได้ โอ้มันเวลามันปั่นป่วน ขนาดเดินจงกรมจนคิดจะโดดหน้าผาตายนั่น ถ้าว่ามันแรงมันก็แรงด้วย ทิฏฐิมานะ ที่หวังมรรคหวังผล นั่น แต่มันถึงที่ของมันจากทิฏฐิมานะมันก็แยกกัน ทิฏฐิตัวนี้ก็แยกออกจากมานะนั่น ทิฏฐิก็เลยเป็นทิฏฐุกรรมนั่นความมุมานะบากบั่นก็ถึงที่สุดได้แล้ว แยกออกก็เลยเป็นทิฏฐุกรรมด้วยความมุมานะบากบั่นนี้เองนะ มันก็เข้ากันอย่างนั้นมันก็สงบเมื่อทิฏฐิมานะแยกออกจากกันมันก็สงบปั๊บ ตัวนี้ทิฏฐิมานะตัวนี้ไม่มี เมื่อทิฏฐิมานะตัวนี้เข้ารวมกันปั๊บมันไม่ค่อยมีเหตุผล ต้องเข้าใจด้วย ทำอะไรก็กล้าบ้าบินโสตุโสเป็นโสตายไม่มีเหตุผล รักก็มีทิฏฐิมานะไม่มีเหตุผลโกรธก็มีทิฏฐิมานะไม่มีเหตุผลต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่ต้องการอรหันต์ก็ตามก็ทิฏฐิมานะไม่มีเหตุผล หลวงปู่จึงกล้าท้าในภาคปฏิบัติไง แล้วใครจะสอนหลวงปู่ได้ล่ะ ผู้ที่เวเข้ามาหลวงปู่จึงว่าเป็นศิษย์พระเทวทัตหรือทำสังฆเภทนั่นแหละ ก็ไม่รู้นี่ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้เลยเวเข้ามาหาวิมานอะไร นี่นะ พวกสัตว์โลกนี่หูหนวกตาบอด ธรรมะ ขั้นนี้มันไม่ใช่ธรรมะธรรมดา จะเอาเรื่องมรรคเรื่องผลออกประกาศนี่ มันก็ยากเพราะพระมหาเรียนนี่วะ พระมหาเรียนแล้วก็บอกว่ามรรคผลนิพพานหมดแล้ว นั่นตำรา ในพุทธทำนายก็บอกว่ามรรคผลนิพพานหมด นั่นพระสูตรนั่น พระสูตรนั้นก็บอกว่า มรรคผลนิพพานหมดตั้งแต่นานแล้ว เดี๋ยวนี้มีแค่พระสุปฏิปันโน แต่ตำราหนึ่งมหาไม่ศึกษาไง ตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นี่ ถ้าศึกษาตอนนี้ปั๊บลงใจในสมัยที่หลวงปู่ บวชครั้งแรก